ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เทศบาลตำบล Huaiyod โดยนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์ นายกเทศมนตรี ขอเชิญจับจ่ายวันขายผักประเพณีตรุษจีนเทศบาลตำบล Huaiyod ประจำปี 2567 วันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หน้าตลาดศรีสุประผล ถนนเพชรเกษม Huaiyod ชมการประกวดหนูน้อยไชนีส การเชิดสิงโต การแสดงโชว์โยคะฟลายออกกำลังกายโบยบินบนผืนผ้า การแสดงบนเวที การเดินแฟชั่นโชว์ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมจีน การจำหน่ายผักผลไม้ของเซ่นไหว้เทศกาลตรุษจีน อันซีน ลุ้นไข่มังกร การรำไทเก๊ก การเต้นลีลาศ การเต้นไลน์แดนซ์ บาร์สโลป ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พระตั๋วแปะก๋ง กิจกรรมส่งเสริมความสามารถของเยาวชน การแสดงเปิดหมวกของนักเรียน กิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมจีนของสถาบันการศึกษา การออกบูธแสดงสินค้าจากบริษัท ห้างร้านและกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พลาดไม่ได้กับความยิ่งใหญ่อลังการ ในงานจับจ่ายวันขายผักประเพณีตรุษจีน เทศบาลตำบล Huaiyod วันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ที่บริเวณถนนเพชรเกษม หน้าตลาดศรีสุประผล Huaiyod ขออภัยผู้ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมทุกท่าน เทศบาลตำบล Huaiyod จะทำการปิดการจราจร วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ตั้งแต่บริเวณสี่แยกที่ว่าการอำเภอ Huaiyod จนถึงถนนเทศบาล 1